วันนี้
ครับ
ผมจะมา ต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะ จริงๆเนี่ยเรารู้ว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนเราเนี่ย อย่างมาก นี่นะครับเดี๋ยวพอดีลุงแซมเนี่ย พามาให้อาหารปลา เพื่อที่จะตามผลอีกสามเดือนข้างหน้าสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ครบสามเดือน
ครับผม
นะเรามาดูว่า อาหารเม็ดที่ สูตรลุงแซมให้ไปเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
มันหายไปไหนเนี่ย
อารมณ์ไม่ดี
อ๋อนี่ไงครับขึ้นมาว่ายอยู่ด้านบนนะครับ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้
สูตรของลุงแซมเนี่ยพอกินแล้วเป็นอย่างนี้เลยครับ
ครับผมโอ้ย
นี่ปลาหนังแท้ๆเลยครับเนี่ย
ครับเนื้อดีเลยครับเนื้อขาวด้วย
หนังมีกี่ชั้นครับเนี่ย
น่าจะสองชั้นนะครับ
โอเคเห็นไหมครับ มันได้ผลดีแค่ไหน อาหารปลาผสมด้วยน้ำมันมะพร้าว สูตรของเราตอนนี้เราจะทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็น
เป็นอาหารปลาตรานางเงือกนะครับ
อ๋อนางเงือกส่งเสริม
นางเงือกส่งเสริมครับผม
โอเคงั้นไว้ท่านใดสนใจนะครับที่จะเอาอาหารปลานางเงือกส่งเสริมเนี่ยติดต่อที่ลุงแซมได้ครับ
โอเคครับผมยินดีครับ
นี่ครับ ขอบคุณครับ